Hello everyone, my name is Nampet Ilene Collins. สวัสดีค่ะ สระไอออ่างลอลิงสระอีนอหนู ไอรีนนี่แหละค่ะ ชื่อหนูเอง หนูเป็นลูกเสี้ยวไทยอังกฤษ เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึง
You're so shy, I love your tie. You're sicker than the guy with the thing on his eye. Oh yes I did, yes I did. Somebody please tell him what a F I S I am. Nicki Minaj and I do up. Back the cooch up and shut the boot up.
หนูนี่แหละค่ะ เด็กกิจกรรมตัวจริงเสียงจริง ความสุขของหนูคือการได้ performance ให้กับทุกคนได้ดู นอกจากการเป็นศิลปิน หนูก็ยังอยากเป็นหมอด้วยนะคะ ว่างๆ หนูก็จะชอบใช้เวลาอยู่กับเพื่อนที่แสนดีของหนู
ฝากหนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ กับ Eileen with the best surprise.